ไปชนลาภะนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเกี่ยวกับเรื่องงานเงินก้อนใหญ่อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นอาจจะขายของได้อาจจะทำ
ครับ
performance อะไรดีๆได้อันนี้คือเรื่องดี
ครับ
นะครับแนะนำแนะนำเพิ่มเติมก็คือพระพุทธอยู่บนฐานพระเกศในเรื่องการงานแนะนำให้ไปขอพรอะไรครับท้าวมหาพรหม
อ๋อพระพรหม
นะครับ ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์
อ่าปู่พระอินทร์
พระพิฆเนศนะครับในเรื่องการงาน
ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมอาจารย์แบงค์เช่นเคยนะครับมากับอาจารย์ซันและก็อาจารย์
ดุครับ
ดุกเช่นเคยนะครับ
ครับ
ครับผม
กับรายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันประจำเดือนกรกฎาคม
พาดวง ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองนะครับ
หกสิบสามครับ
ซึ่ง อี พี นี้ลัค อี พี นี้เป็นของชาวลัคนาและก็ราศีธนู
ลัคนา ครับผม
ครับ
นะครับที่ต้องย้ำคุณผู้ฟังอย่างนี้ก็เพราะว่าบางทีนะมีคุณผู้ฟังหลายท่านไม่ได้ไม่สับสน
อืม สับสน ครับผม
นะครับบางท่านคิดว่าเอ้ยดูได้แต่ลัคนาอย่างเดียวหรือว่าดูได้ราศีอย่างเดียวจริงๆนะครับต้องขอแจ้งว่าใครเกิดลัคนาธนูก็ดูลัคนานะครับถ้าเกิดใครเป็นราศีก็ดูแบบราศีคือดูได้ดูได้ทั้งสองแบบนั่นแหละเนาะอาจารย์ดุ๊กเนาะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับนะฮะก็สามารถดูได้
ครับผม
นะครับและอีกฝ่ายก็คือสำหรับเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลัง
ครับผม
ครับ
ใจให้กับทีมงานชมรมของเราได้ทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะอาจารย์ซัน
ใช่ครับต้องขอ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับทางบ้านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่อยู่ทั้งยี่สิบกว่าประเทศทั่วโลกนะ
ใช่ถูก
ครับผม
ครับที่ติดตามชมเรา
ต้อง
อืมใช่
นะครับตอนนี้นะครับก็คือผ่านระยะเวลามาเดือนเศษๆนะครับตอนนี้
เดือนครับใช่
มีเขาเรียกว่าผู้กดติดตามเราเนี่ยนะครับทะลุเป้าหมายเรานะครับแค่เดือน
โอ้โหเรา ใช่
แค่เดือนกว่าเท่านั้นตอนนี้คือ หนึ่งหมื่นหกพัน คนแล้วนะครับแล้วก็
โห ใช่ขอบพระคุณมากๆเลย
ยอด ใช่ครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ยอดเขาเรียกว่าอะไรยอดวิวยอดวิวเป็นโอ้โหไม่รู้กี่แสนครั้งนะครับมี่
<laughs> ยอดวิว ใช
มีบาง อี พี เป็นแสนครั้งอีพีที่พระพฤหัสย้ายนะครับเป็นแสนครั้งนะครับโอ้อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยให้กำลังใจกันนะครับ
เป็นแสนครั้งพระพฤหัสพระพฤหัสย้าย ครับแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆหลายหลายคอมเมนต์นอกจากอาจารย์ซันให้กำลังใจเรา
ใช่ครับใช่ครับคอมเมนต์ดีๆมากแต่ว่าต้องขออภัยนะที่นี้นะครับบางทีแอดมินของเรานะครับอาจจะยังตอบไม่ทั่วถึงเพราะว่าเยอะแล้วเราทำเอ่อจะเป็นร้อยคลิปละนะครับจะเป็นร้อยคลิปแล้วเพราะนั้นบางทีไปไล่ตอบมันมันมันไม่ทันต้องขออภัยด้วยแต่ก็จะพยายามตอบให้ทันจะช้าจะเร็วก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ใช่ <laughs> ถูกต้อง ครับ ใช่ ครับผม
ครับผมเนาะ
นะครับ อ่าอันนี้ก็คือวันนี้จะเห็นแปลกๆหน่อยนะครับ
ครับวัน
อ่า
เพราะว่า
นี้
ใช่
เราเอาหนังสือออกหนังสือที่เราใช้นะครับ
หนังสือออก
ใช่ครับ
เราเอาพระไตรเอาพระพุทธรูปมาตั้ง
กับพระพุทธรูป
อ่า
นะจริงๆมีเทียนพรรษาด้วยอาจารย์ดุ๊กโชว์ไหม
มีเทียนพรรษา โอ้โห
อ่าโชว์หน่อย
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับจะต้องจะต้อง
ครับ
นี่นะครับ
แก้
เทียนพรรษานะครับ
จะต้องแก้แน่เพราะเดี๋ยวจะมีพระอาทิตย์พระอาทิตย์เดือนนี้สิบหกมกราเนี่ยนะเออสิบหกอะไรนะสิบหกกรกฎาคม
อืม ครับ สิบหก กรกฎาคม
อาทิตย์จะตกมรณะแล้วเราเนี่ยนะครับทีมงานเรานะครับชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับ
ครับ
ก็จะแบ่งทีมงานบางส่วนรวมทั้งผมอาจารย์แบงค์อาจารย์ดุกด้วยนะครับก็จะมีวันหยุดนะครับวันหยุดก็จะเดินทางไป
ครับผม
ที่อีสานหลายจังหวัดนะครับจะทยอยไปจะทยอยไปก็คือมีกี่จังหวัดล่ะนครพนมหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร
อีสาน ใช่ หลายจังหวัดมาก นครพนม ครับสกลด้วย
ครับผม
หรืออาจจะไปถึงมหาสารคามหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูตามวันหยุดที่ที่ว่างนะครับทีนี้
อ่า
เราจะไปทำอะไรกันเราจะเอาเทียนพรรษาเนี่ยนะครับต้นละเก้ากิโลนะครับพระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร
ครับ โอ้โห อันนี้หน้าตักหน้าตักเก้านิ้ว
หน้าตักเก้านิ้ว หน้าตักเก้านิ้วที่เป็นเนื้อทองเหลืองพระไตรจีวร
อัน อันนี้เป็นปางเรียกปางอะไรอาจารย์ซันปาง
ปางมาราวิชัย
มาราวิชัย
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปางสะดุ้งมาร
ปางสะดุ้งมารนะครับผม
นะครับเราจะไปเอาไปให้เทวดานะครับให้เหล่า เทวดาเทพพรหมทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระธาตุพนม
ครับ พระธาตุพนม
ครับผม
พระธาตุ มรุกขนคร
มรุข
ใช่ครับ
พระธาตุมหาชัยนะครับหลายๆพระธาตุประจำวันเกิดนะครับประจำดาวนพเคราะห์
นคร อ่าฮะ ครับ
ครับ
นะครับรวมทั้ง พระธาตุล่าหนองพระธาตุกลางน้ำนะครับจะไปที่คำชะโนด
ครับ หนองคาย ครับ
โอ้ไปหลายที่พูดไม่หมดสิบกว่าที่
โหคำชะโนดด้วย ครับ <laughs> ใช่ถูกต้อง
นะครับซึ่งซึ่งเราจะไปให้เทวดาทั้งหลายร่วมอนุโมทนานะครับ
ครับ
อืมสาธุ
แล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในการเสริมดวงชะตาของพวกเราชาวชมรมท้าววิรูปักโขแล้วก็ทุกท่านนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจเราผมจะอธิษฐานถึงทุกท่านนะที่คอมเมนต์ดีๆทุกท่านที่ให้กำลังใจเราทุกท่านที่
ครับ อืม
ปรารถนาดีกับเราผมจะอธิษฐานให้ทุกคน
ครับ
ครับ
นะครับให้ได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับเราเราจะไปทำบุญนะครับแค่ท่านไม่ต้องร่วมตังกับเราหรอกนะครับเพราะตอนนี้ก็มีคนร่วมมาล้มหลามแล้วนะครับให้ท่าน
ครับ ใช่ ให้ไปร่วมอนุโมทนา
อนุโมทนาสาธุยกมือท่วมหัวท่านได้บุญอธิษฐานร่วมกันไป
ครับสาธุ ครับ
ถ้าได้ถ้าได้ฟังคลิปนี้หรือได้ชมคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนากับเราได้เลย
ใช่
อืมครับอืม
พอดีพอดีตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีพิจิกเนี่ยเราทำไม่ทันเพราะเราทำคนละอาทิตย์นะครับอันนี้โปรแกรมเราเพิ่งมาอาทิตย์นี้นะครับเพราะนั้นราศีธนูก็เรียกเพื่อนๆราศีอื่นมาร่วมอนุโมทนาด้วยก็ได้
ครับ ครับ ครับผม
นะครับตั้งแต่ธนูมังกรกุมมีนไปเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้เงี้ยให้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน
ครับ
นะครับใครที่หวังดีนะใครที่ คิดว่าเราอย่างวุ้นอย่างนี้ก็ก็แต่มันไม่ค่อยมีหรอกนะครับก็
ครับมีแต่กัลยาณมิตรที่ดี
ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ามีแต่กัลยาณมิตรนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับทั้ง
ครับ
ดูที่ยอดตาม YouTube ก็คือเป็นแสนๆท่านที่ดูอยู่นะครับก็
ครับใช่
สาธุด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมกันตรงนี้ก็แค่นี้ก็เป็นการแก้ดวงละนะครับนะงั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเลยดีกว่าในใน
ครับ โอเคครับผมก็อย่างที่บอกครับรายการนี้เป็นรายการผ่าดวงชะตานะครับประจำเดือนกรกฎาคมนะครับของชาวลัคนาและก็ราศีธนูนะครับ
ครับผม
ภาพรวมก่อนเนาะอาจารย์ซันเรามาวิเคราะห์ให้อาจารย์ซันช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าภาพรวมนะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยในเดือนนี้
ลัคนาราศีธนูผมแนะนำให้ไปดูคือคือคลิปนี้เราจะพูดระดับหนึ่งพอพูดได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
นะครับ แต่ลัคนาราศีธนูเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูคือหนึ่ง
ครับผม
นะครับหนึ่งคือคลิปที่พระพฤหัสย้ายคลิปพระพฤหัสย้ายนะครับช่วงสิบเจ็ดกรกฎาคม
อ่า
ครับ
สองคือคลิปพระเสาร์ย้ายก็เกี่ยวกับท่านนะครับสิบสองกรกฎาคมนะครับอ่าสามคือคลิปที่พระอาทิตย์ย้ายก็เกี่ยวกับท่านสิบหกกรกฎาคมนะครับ
ครับ อืม
อ๋อสาม
เรียกได้ว่า
ดาวสามดวงใหญ่ๆ
สามคลิป
โอ้โหสามดวง
นี่คือเกี่ยวได้หมดเลย
ใช่ยังไม่พอ
ครับ
ยังมีอีกสองคลิปที่เกี่ยวกับท่านที่ท่านต้องไปดูคือคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องสุริยคราส
สุริยคราสด้วย
รู้สึกใจวันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
นะครับแล้วก็จันทรคราสที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่ไปดูห้าคลิปนี้ท่านไปดูประกอบละกันถ้าท่านอยากรู้ดวงของท่านจริงๆนะครับอ่าส่วนคลิปเนี้ย
ซึ่ง ซึ่งแต่ละคลิปอาจารย์ซันจะใส่รายละเอียดต่างๆ ซึ่งมันแตกต่างกันแต่ท่านผู้ชมต้องไปดู
ไปดูแล้วประกอบกันเองนะอันนี้คือท่านได้ดูแล้วล่ะท่านจะไม่รู้อย่างเดียวคือดาวสิบดวงท่านเป็นอย่างไรเท่านั้นเองอันนั้นอันนั้นก็คือต้องเจาะดวงเป็นรายบุคคล
ครับใช่ ใช่
ครับ
แต่เรื่องอื่นเนี่ยจะครบละเอียดครบถ้วน
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับอ่าคลิปพระอาทิตย์เนี่ยผมมีเวลาทำถึงนวางตียางนิดๆนะ
อืม
อ่าด้วยซ้ำนะครับแต่ทีนี้นะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแล้วอะไรที่ผมพูดไม่หมดไปดูตามคลิปนั้นเองนะค่รับถ้าใครชอบแบบเร็วๆจะเลื่อนดูอะไรก็แล้วแต่ท่านถ้าใครอยากรู้ละเอียดซึ่งมีประโยชน์แน่นอนนะเพราะผมไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อนะ
ครับ ใช ครับผม
ครับ
แต่ว่าถ้าท่านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฟังไม่รู้เรื่องก็เรื่องของท่าน
ครับ
นะแต่ว่าถ้าท่านที่ฟังรู้เรื่องฟังแล้วเอ่อเข้าใจก็จะมีประโยชน์แน่นอนแหละ
ครับผม
นะครับอ่าเพราะตรงนี้ผมทำให้ลูกศิษย์ผมดูด้วยนะครับไม่ใช่บางคนบอกอุ้ยทำไมพูดยืดยาวทำไมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าท่านต้องการพูดสั้นๆต้องการอะไรไปดูเอ่อ
ครับ
อี พี ของท่านอื่นนะครับอันนี้ผมสอนลูกศิษย์ด้วยสอนโหราศาสตร์ไปในตัวนิดๆด้วยนะครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาว่ากันเลยนะครับ
ครับผม
ดาวประจำตัวนะครับอันนี้ดูภาพรวมนะ
ภาพรวม
ภาพรวมดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวอะไรครับ
ดาวพฤหัส
ดาวพระพฤหัส
ดาวพระพฤหัส
ครับผม
นะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาคม
ครับผมสิบเจ็ดมีนาเลย
หกสาม นะเคลื่อนไปสู่กระดุมพระนะครับอ่าปกติดาวตัวเองเคลื่อนไปสู่กระดุมพระเนี่ยเหมือนไปหาเงิน
ครับ
เหมือนไปเริ่มต้นใหม่เหมือนเคลื่อนไปข้างหน้าไปทำไปเก็บเกี่ยวหาเงินเข้ามาเลี้ยงครอบครัวดาวพฤหัสนะครับอ่าอันนี้เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบแต่ว่าคือหมายถึงว่าเรามีจุดหมายเรากำลังมุ่งไปข้างหน้าดีๆแล่นรถไปเต็มที่เลยช่วงต้นปีนะกุมภามีนาเนี่ยแล่นโดยเฉพาะกุมภาเนี่ยเริ่มแล่นมีนาเนี่ยแล่นเข้าไปเต็มที่นะครับแต่ปรากฏว่าไปเจอกับอุปสรรคก้อนใหญ่เพราะว่าตรงนั้นดาวพฤหัสได้ตำแหน่งนิด
อืม ตำแหน่งนี้
คือตำแหน่งตกต่ำ
ครับ
นะครับยังไม่พอมีดาวพระเสาร์ตามไปอีกนะครับพระพฤหัสกับพระเสาร์เป็นศัตรูกันนะครับคู่เจ็ดห้าห้าเจ็ด
โอ้โห ใช่
ครับผม
นะครับเพราะนั้น ปัญหาสารพัดนะครับเจอมาตลอดนะครับทั้งไปอยู่บ้านศัตรูนะ
ครับ
ทั้งได้ตำแหน่งตกต่ำนะครับทั้งโดนเจ้าของบ้านเขามากดขี่นะครับทุกๆเรื่องพูดง่ายๆนี้พูดแบบสรุปคือมันไม่ดีเพราะว่าอันเก่าก็ไปย้อนดู
ครับ
อี พี เก่าแล้วกันนะครับมันไม่ดี เท่าไหร่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่ผ่านมาพูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับแต่ข่าวดีก็คือเดี๋ยววันที่สิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ด
สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับจะถอยหลังกลับมา
ครับ
โอ้โหครับ
อ่าถอยหลังกลับมาการถอยหลังเนี่ยมันเป็นการวิปริตของดวงดาวก็จริงนะจริงๆเตรียมข้อมูลมาเยอะมากเลยเนี่ยนะครับว่ามันถอยหลังยังไงอะไรแต่เดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับ
ครับ ครับผม
ถอยหลังกลับมาเอาเป็นว่ามันวิปริตนะดาววิปริตถอยหลังด้วยนะครับช่วงนี้โดนพฤหัสโดนเสาทับโดนดาวถอยหลัง
อืม
โดนตำแหน่งนิดอ่าสามเด้งนะครับอ่า
ครับ สามเด้งไปเลย
แต่ว่านะครับแต่ว่า สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยนะครับจะได้ตำแหน่งเกษตรอีกครั้งนะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี
ครับ
โอ้โหครับผม
นะครับภาพรวมนะครับแต่มีอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้คือจุดดีเพราะอะไรเพราะดาวหลายๆดวงไม่ดีก็ตามนะครับแต่ดาวพระพฤหัสนะครับมีคำโหรโบราณกล่าวไว้นะครับดาวทุกดวงในดวงชะตาเสียแต่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งที่ดีสามารถคุ้มดวงชะตาได้
ครับ ครับ
นี่แหละชาวลัคนาราศีธนูกำลังจะได้ผลแห่งดาวพระพฤหัสเข้ามาช่วย
อืม
ครับ
โอ้โหครับ
ดาวทุกดวงลุมมาเลยดาวพฤหัสดีสักอย่างไม่ต้องกลัวอันนี้จำไว้นะเพราะนั้น
ไม่กลัวอะไร
ครึ่งเดือนหลังนะครับชาวลัคนาราศีธนูสบายใจได้เราจะได้ค่อยๆได้รับพลังสิ่งดีๆจากดาวที่ให้คุณที่สุดนะครับดาวทุกดวงลุมไม่ได้เพราะพฤหัสทับลัคนาได้เกษตราธิบดีและเป็นตัวเราด้วยนะอันนี้คือดีสุดๆนะครับแต่ดีจริงๆเนี่ยนะครับดีจริงๆคือช่วงประมาณหกตุลา
ครับ ครับ หกตุลา
หกตุลาเนี่ยนะครับคืออะไรคือดาวพฤหัสจะโคจรปกติแล้วนะครับเพราะว่าโคโคจรถอยหลังเนี่ยตั้งแต่สิบสองพฤษภามาเลยนะครับถอยหลังจากมังกรมาถึงธนูเนี่ยนะครับตั้งแต่สิบสองพฤษภาจนถึงยี่สิบกันยาเนี่ยนะครับรวมกันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดวันที่ดาวโคจรถอยหลังแล้วพอถอยหลังกลับมาแล้วยังหยุดนิ่งเนี่ยนะครับอีกสิบสี่วันก็คือยี่สิบเอ็ดกันยาจนถึงห้าตุลาเนี่ยนะครับมันก็เลยยังดีไม่จริง
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้เริ่มเดินหน้าปกติไม่เดินหน้าเร็วไปช้าไปคือหกตุลานะหกตุลาถึงสิบสามพฤศจิกาเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ที่มันเหมือนกำลังกำลังพุ่งขึ้นละนะครับกำลังพุ่งขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวจะเข้าไปมังกรก็คือสิบสี่พฤศจิกาอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับแต่ว่าเป็นช่วงดีก็คือหกตุลาถึงสิบสามพฤศจิกาอันนั้นเดี๋ยวไปมังกรจะดีไม่ดีเดี๋ยวไปว่ากันทีหลัง
อ๋อเดือนตุลาเลย ครับ
ครับ
นะครับอันนี้คือจังหวะของท่านนะครับแต่ตั้งแต่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นมาให้ท่านรู้ว่าอยู่ใน safe zone ละ
ครับผม
นะครับอย่างน้อยดาวดวงอื่นไม่ดีหลายดวงก็ตามแต่ดาวพฤหัสดีแล้วนะครับอันนี้จบไปคือเรื่องดีนะเรื่องดีภาพรวม
ครับ
อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่ระยะสั้นๆประมาณหนึ่งเดือนคือช่วงกลางเดือนเนี่ย
หนึ่ง ครับ
นะครับวันที่สิบหกเนี่ยนะครับวันวันที่สิบเจ็ดมีข่าวดีวันที่สิบหกเนี่ยนะครับมีข่าวร้ายเล็กๆนะเล็กๆแค่นั้น
ครับ ยังไงเอ่ย
ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวที่สำคัญ
ครับ
ในดวงชะตาอีกดวงหนึ่งนะครับจะโคจรนะครับไปที่ภพมรณะในราศีกรกฎนะครับถึงจะได้ตำแหน่งมหาจักรก็ตามนะครับแต่โคจรไปที่ภพมรณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับพระอาทิตย์เป็นสุภะในดวงเดิมนะครับสุภะหมายถึงชื่อเสียงความดีงามเกียรติยศชื่อเสียง
อืม ครับผม ครับ
นะครับการเดินทางไกลอะไรต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับการเดินทางการใจร้อนอาทิตย์คือไฟระวังธาตุไฟระวังความใจร้อนระวังฟืนไฟนะครับระวังระบบไฟฟ้านะครับระวังผู้ใหญ่เพศชายนะครับอันนี้จะต้องระมัดระวังนะครับแล้วอาทิตย์ในราศีจักรเป็นมรณะอาทิตย์ในเลขเจ็ดตัวก็เป็นมรณะและเป็นชนปิตา
อืมครับ ครับ ครับ
คือผู้ใหญ่เพศชายนะครับระวังผู้ใหญ่เพศชายคุณพ่อป่วยหรือผู้ใหญ่ญาติทางเพศชายที่เรารักป่วยหรือเจ้านายผู้ชายหรือผู้ใหญ่ผู้ชายที่เป็นลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยให้โทษเรานะครับอ่าระวังจะมีปัญหากันระวังการเดินทางไกลอะไรต่างๆระวังเกี่ยวกับสายตาสมองนะครับอันนี้
ครับ ครับผม
คือภาพรวมที่ต้องระวังคือระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนสิบหกกรกฎาคมไปหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับโอเคทีนี้ไปเจาะเป็นเรื่องๆ
ภาพรวม ครับผม อ่าเป็นเจาะเรื่องเรื่องนะครับทีนี้เราจะมาผ่าดวงร่วมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเรื่องแรกที่เราจะมาผ่าก็คือเรื่องของการงานนะ
การงานนะครับช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เนี่ยนะครับ
ครับ
ดาวการงานบอกก่อนเป็นดาวอะไรครับดาวพระพุธ
อ่าดาวการงานดาวพระพุธครับผม
อ่า ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการงานมันงอนงอนแง่นแง่นหน่อยนะมัน
ครับ
มันเหมือนจะสุกสุกดิบดิบดีดีร้ายๆบ้างอะไรก็ว่าไปไม่ลง
มันยังไงเอ่ย อ่า
เหมือน
detail ไม่ลง
ครับ
อะไรนะ
detail แล้วกัน
ผม
เหมือนน้ำขึ้นน้ำลงอยู่เรื่อย
อ่าแต่ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าไม่ใช่ช่วงไม่ใช่ช่วงที่ดีละกันอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ร้ายถึงสุดก็ได้อ่ะนะครับอ่ะแต่วันที่สี่ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เนี่ยนะครับก็ก็ยังไม่ค่อยดีอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไป
ครับผม
นะครับตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปดาวการงานเนี่ยนะครับที่เดือนที่แล้วนะมันตกภพอริทั้งการงานทั้งความรักแหละนะครับตกภพอริเนี่ยนะครับแล้วเป็นวินาศของตัวเองวินาศของของพระพุทธเองเนี่ยนะครับจะโคจรนะครับมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอ่าอันนี้คือเรื่องดีนะครับ
อืม ครับผม
อันนี้คือเรื่องดีพระพุธได้เกษตรเนี่ยนะครับดีเรื่องอะไรบ้างดีเรื่องการงานความรักเดี๋ยวค่อยไปพูดนะครับอ่าอันนี้คือข้อดีนะได้เกษตรนะครับแล้วเล็งลัคนานะท่านใดที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งาน
ครับผม อ่าได้เกษตรโอ้โห ครับ โอ้มีโอกาสได้งานด้วยช่วงนี้
ครับอ่านะครับท่านใดที่ทำงานนะครับแล้วงานมีปัญหาก็มีมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น
โอ้เป็นข่าวดี ครับผม
ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังสิ่งที่ต้องระวังคือดาวพระพุธเนี่ยอยู่ตรงนี้ปกติดีแน่นอนได้เกษตรเล็งลัคนานะครับมีดาวพฤหัสรออยู่และเดี๋ยวมีดาวพระเสาร์รออยู่พระเสาร์พระพุธคู่อะไร
ครับ
พระเสาร์พระพุธก็คือผู้
คู่สมพล
ผู้สมพล
พระ พฤหัสพระพุธคือคู่อะไรคู่นักปราชญ์
ผู้ ผู้นักปราชญ์เนี่ย
นะครับเห็นไหมดีไหม
โอ้ดีครับ
ดีครับ
ดีตรงเนี้ยดีนะครับจากแดนไกลติดต่อสื่อสารอะไรเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดีนะครับถึงพฤหัสกับเสาร์เนี่ยนะครับเขาจะโคจรทับกันในเรือนนี้ก็ตามแต่พฤหัสได้เปรียบละนะอันนี้เรายังไม่ได้พูดคือพระเสาร์ตามพฤหัสเข้ามาด้วยนะไอ้ข้อดีของพฤหัสก็มีอยู่แต่พระเสาร์เนี่ยตามมาราวีด้วยนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องของการเงินนะครับทีนี้พูดถึงพระพุธนะครับเรื่องการงานนะทีนี้พูดข้อดีมาหมดแล้วว่าการงานมีโอกาสมั่นคงขึ้น
ครับ อืม
มีโอกาสได้งานงานถึงตัวนะครับติดต่อสื่อสารอะไรดีขึ้นทุกอย่างเอ่อ
ครับ
จากอลิเนี่ยมาปัตตานีเนี่ยนะครับโอเคละและได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่มันต้องระวังคืออะไรคือพระราหู
พระราหูเขารออยู่
พระราหูคือศัตรูของพระ
ครับผมพระพุทธ
พุธ รออยู่ในบ้านของพระพุธแล้วนะเหมือนโจรน่ะนะ
ครับ
อืม
เราออกไปข้างนอกมาแต่โจรมารออยู่ที่บ้านศัตรูถือปืนแกว่งรออยู่แล้วนะครับอ่ะพระพุธพระราหูคือคู่อะไรครับคู่หนี้สิน
ผู้ศัตรูผู้หนี้สิน
ครับ
คู่ศัตรูนะคู่ปากเสียระวังคำพูดระวัง
ครับ
อืม
เอกสารสัญญาจะผิดพลาดระวังการเซ็นเช็คการค้ำประกันระวังเกี่ยวกับเอกสารการเงิน
ครับ
นะครับ พระราหูมาจากเรือนอะไรเรือนสหัชชะ
สหัชชะ
ระวังเพื่อนนะครับระวังมีปัญหากับเพื่อนระวังหุ้นส่วนจะทะเลาะจะแตกแยกกันระวังจะมีปัญหาซึ่งกันและกันอะไร
ครับ
ครับ
ต่างๆนะครับ
อืม
แต่ยังมีพระอาทิตย์ช่วยอยู่
ครับ อ๋อมีพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ ยังได้ราชาโชคอยู่ในช่วงต้นเดือนนะครับก็ยังค่อยยังชั่วพระพุธกับพระอาทิตย์เนี่ยก็ก็โอเคนะแต่มีเรื่องที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือพระอาทิตย์เล็งพระเสาร์
ครับ ครับ
อ่าไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งพระเสาร์ยังไม่มานะครับพระอาทิตย์เนี่ยเล็งธนูนะครับเล็งธนูเนี่ยนะครับในในช่วงต้นเดือนนะครับแต่ว่าพอวันที่สิบสองกรกฎาคมนะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
สิบสองกรกฎาคมเนี่ยนะครับพระเสาร์มา พระเสาร์มาพระอาทิตย์เล็งกับพระเสาร์เป็นคู่ธาตุอะไร
ธาตุไฟ
คู่ธาตุไฟเพราะนั้นตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมจนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมคุณต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะแค่ไม่กี่วันสิบสอง
ธาตุไฟ ครับ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ห้าวันนี้นะครับ
ห้าวัน
ดวงของคุณคือเป็นดวงคู่ธาตุไฟเล็งกัน
ครับ
อืม
นะครับเพราะนั้นห้าวันนี้ชาวลัคนาราศีธนูต้องใจเย็นๆต้องระวังเกี่ยวกับไฟฟ้าในบ้านระวังฟืนไฟระวังอะไรต่างๆนะครับในห้าวันนี้นะจำไว้นะอันนี้คือเล็งกันแต่ก่อนหน้านั้นนะพระอาทิตย์เล็งมาเป็นราชาโชคโอเคพระพุธเข้ามาช่วย
ครับ ครับ
ยิ่งดีนะครับอ่าแต่ว่ามันเสียตรงพระราหู
อ๋อ ครับ
นะเสียตรงพระราหูเรื่องที่ผมว่าเรื่องการงานแล้วพอไปดูพระพุธในในเรือนเลขเจ็ดตัวนะครับก็ยังค่อยยังชั่วได้หน่อยไปชนมัชชิมานะครับอ่าคือเรื่องที่จะแรงๆเกี่ยวกับเรื่องการงานมีมัชชิมาช่วยก็ปรับลงมาให้ตรงกลางนะครับไปชนพันธุ
ครับผม อ่าพันธุ
นะครับเรื่องการงานนะก็ถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับอ่าก็อาจจะต้องเอ่อระมัดระวังนิดนึงนะครับอ่าเรื่องการงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะอ่าไปชนลาภะนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเกี่ยวกับเรื่องงานเงินก้อนใหญ่อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นอาจจะขายของได้อาจจะทำ
อืม ครับ
performance อะไรดีๆได้อันนี้คือเรื่องดี
ครับ
นะครับแนะนำแนะนำเพิ่มเติมก็คือพระพุธอยู่บนฐานพระเกศในเรื่องการงานแนะนำให้ไปขอพรอะไรครับท้าวมหาพรหม
อ๋อพระพรหม
นะครับ ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์
อ่า ปู่พระอินทร์
พระพิฆเนศนะครับในเรื่องการงานนะครับให้
ครับ
ไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับถวายหนังสือธรรมะหนังสือ
การศึกษา
พระกันไตรปิฎกอะไรพวกนี้นะครับอาจจะช่วยเสริมเรื่องการงานได้โอเคเรื่องการงานก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับ ครับผมโหถือว่าละเอียดมากอาจารย์นะครับผมต่อไปเรื่องของการเงินนะครับมันมาคู่กัน
ครับโอเค ครับเรื่องของการเงินนะครับดาวพระเสาร์เมื่อกี้ที่พูดค้างไว้นะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
การเงินมีทั้งข้อดีและข้อเสียเอาข้อดีก่อน
อ่าข้อดีก่อนให้กำลังใจก่อน
ข้อดีนะครับคือพระเสาร์นะครับคือการเงินกำลังจะโคจรมาหาคุณที่บ้านของคุณก็คือลัคนาอะไรธนู
ครับ ลัคนาธนู
ลัคนาธนูราศีธนูนะครับอ่าพระเสาร์จะโคจรถอยหลังมาทับนะครับเพราะฉะนั้นเงินมาหาเราโอเคไหม
โอโอเคครับโอเคมากเลย
อ่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรแล้วได้เงิน
อืม
ครับผม
นะครับอันนี้คือข้อดีนะอ่า
ครับ
แล้วก็เงินอาจจะได้มามากขึ้นอะไรต่างๆคือมีเงินเข้ามามีเงินได้หมุนนะอ่าแต่เงินเนี้ยมันมาพร้อมกับความกดดัน
ครับ อ๋อ
เงินนี้มันมาพร้อมกับความเครียดเงินนี้มันมาพร้อมกับภูเขาทั้งลูก นะครับเงินนี้มันอาจจะเป็นเงินหนี้สินเงินนี้มันอาอาจจะมาพร้อมกับว่า
อืม เงินเงินร้อนไงไหม
คุณได้เงินจริงเงินอาจจะเยอะก็ได้หรืออาจจะได้ปานกลางแต่งานเนี่ยมันเยอะกว่าเงิน
อืม ครับ อ๋อครับ
เข้าใจไหมครับความกดดันจากผู้ใหญ่ก็เพ่งเล็งมากขึ้น
อืม
นะครับเรื่องเล็กบางทีก็กลายเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นนะครับการได้เงินครั้งนี้บางครั้งเรา
ใช่ใช่
ครับ
ตัดสินใจเราจำเป็นนะที่อยากจะได้เงินก้อนนี้เราอยากจะได้เงินเดือนขึ้นเราอยากจะได้งานตัวนี้นะครับเรารับทำก็ได้เงินมาเรื่อยๆนะ
ครับผม
พระเสาร์คือให้ผลเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่แต่ซอยมาเรื่อยๆแต่สิ่งที่ได้มาคือความกดดันแบกภูเขาทั้งลูกรับความกดดันเนี่ยอันเนี้ยคือข้อเสียแล้วพระเสาร์โคจรวิปริตคือเดินถอยหลังเป็นวินาศตัวเอง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นยังไงครับเพราะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ อะไรหลายๆอย่างที่คุณคิดว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง หนึ่งบวกหนึ่งมันอาจจะเท่ากับศูนย์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับอย่าคิด
อืม ครับผม
อย่าคิดวางแผนไปข้างหน้าโดยที่ไม่ได้เผื่อแผน B แผน C นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณเห็นนะครับอ่ามันจะมีอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วเรื่องเล็กๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องเงินนะครับเพราะนั้นการเงินคุณต้องเซฟนะมีเงินกองทุนสำรองในชีวิตไว้เยอะๆนะครับเพราะบางทีคุณเห็นว่าเฮ้ยเหมือนจะมีเงินละใช้เลยใช้ล่วงหน้าด้วยนะครับแล้วบางที
อืม ครับ ราศีธนู ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนติดภาระไปอ่ะดาวพระเสาร์คือเขาย่างเราอ่ะเขาไม่เผาเราให้ตายไปเลยนะเขาย่างเรานะครับแต่ไงก็ดีมีพระพฤหัสช่วยอยู่
ครับ ใช่ใช่
พอเอาตัวรอดไปได้แต่เอาตัวรอดไปได้แบบก้ำกลืนแบบต้องอดทนนะนะอันนี้คือการเงินหันมาดูทาง
ครับ
ครับเจ็ดตัว
เลขเจ็ดตัวก็เหมือนกันอยู่บนฐานจักรพรรดิการเงินก็มีอ่ามหาจักรพรรดิมีเกณฑ์ดีขึ้น
โอ้ครับ
มีเกณฑ์ทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสประกอบกิจการใหม่ๆได้งานใหม่ทำงานพิเศษเพิ่มหรือ
ครับ
ครับ
อะไรครับเป็นเจ้าของกิจการ แต่ยังเหนื่อยอยู่ไม่ใช่เป็นเจ้าของกิจการแบบลอยตัวต้องลงมือทำนะไม่ลงมือทำเราก็ต้องทนเห็นนะแล้วเราทนไม่ได้เราต้องลงไปทำเองอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงเนี้ยบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วไปเจอปัตตานีอาจจะเป็นงานที่ต้องติดติดต่อสื่อสารอาจจะเป็นงานที่ทำคนเดียวไม่ได้
ครับ
เราทำแล้วต้องไปพึ่งคนอื่นเราทำแล้วต้องมีหุ้นส่วนมี partner หรือทำแล้วต้องไปง้อคนนู้นคนนี้นะครับอันนี้นะครับแต่ชนทนังคือได้ตังค์นะครับอ่า
อืม
ชนข้างล่างก็คือทนังซ้ำทนังอีกเห็นไหมมีโอกาสได้ตังค์แน่นอนนะแต่ว่าเหนื่อยมาก
ครับ โอ้โฮ
เหนื่อย
ครับ <chuckles>
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องการเงิน
การเงินนะครับ
การเงิน
อ่านะครับ
ผมก็โอเคนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับเรื่องของการเงินนะครับ เรื่องต่อไปครับคุณผู้ชม เรื่องของสุขภาพบ้าง
สุขภาพนะครับระวังระวังหนึ่งเลยเอาสั้นๆคือเรื่องของระบบสายตาระบบสมองความดันระบบเลือดนะครับอันที่หนึ่งนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์ทำไมครับตก
ครับผม ครับ อืม ครับ ตกมรณะ
มรณะ อันที่สองคือช่องท้องพระศุกร์ตกอริ
อืม
อืม
ช่องท้องระบบผู้หญิงระบบของนิ่มๆในร่างกายนะครับระบบสืบพันธุ์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับอันเนี้ยจะต้องระมัดระวังแล้วก็ระวังเกี่ยวกับกระดูกนะครับเพราะว่าพระเสาร์ทับลัคนานะพระเสาร์เป็นดาวคาดนะดาวคาดของชาวลัคนาราศีธนูนะครับคือราศีอะไรที่เป็นรูปคนเนี่ยเสาร์คือคาดหมดถ้าเสาจรมาเป็นกาลีต้องระวังมากๆเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เสาจรมาเป็นกาลีระวังมากๆถ้าไม่เป็นกาลีไม่เท่าไหร่นะครับโอเคตอนนี้สุขภาพนะครับอ่ะต่อไปนะครับ
เรื่อง เรื่องต่อไปหรือยังไง
ความรักครับ
อ่าเรื่องต่อไปความรักครับผม
ความรักใช่ไหมถูกนะอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง <chuckles>
ความรักก็เหมือนการงานนะความรักที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีเลยเพราะอะไร
ครับ ครับ
พระศุกร์ก็คือความรักตกอริอยู่แล้ว
ครับผม
ปัตตนีก็คือดาวพระพุธก็ตกและได้คู่ธาตุกันด้วย
ครับ
อืม
โอ้โหนะครับมันเอ่อไม่มีปัญหานะที่ผ่านมา
อืม ครับ
ต่อให้ดีก็ดีไม่สุดนะครับแต่ว่าผมมองไปในทางมีปัญหามากกว่าแต่มีเกณฑ์จะดีขึ้นเพราะพระพุธเนี่ยวันที่สี่เนี่ยยกเข้าราศีเมถุน
ครับ
ครับ
ได้ตำแหน่งเกษตรเล็งลัคนาใครที่ไม่มีคู่ทะเลาะกับคู่เลิกกับคู่เนี่ยก็มีเกณฑ์นะครับที่ได้เจอคู่ใหม่นะครับใครที่ทะเลาะกันแต่ไม่เลิกกันนะบางคนเดือนที่แล้วนะครับถึงเดือนนี้มีเกณฑ์ฟ้องร้องหย่าร้างด้วยมีเกณฑ์เกี่ยวกับคดีความเพราะว่าปัตตนีกับ
ครับ ครับ
ครับ
พระศุกร์เนี่ยตกอริ
ครับผม
อริคือฟ้องร้องด้วยนะครับอ่าก็ผ่านไปนะครับตอนนี้มีเกณฑ์ดีขึ้นเพราะพระพุธมาอยู่ตรงนี้นะครับเล็ง
อ่าใช่ครับ
ครับ
ลัคนาอันนั้นคือเรื่องดีนะ
อืม ครับ
เรื่องเสีย
เรื่องเสีย
อย่างที่บอกพระราหูรออยู่
<laughs> พอลายหูรอ
พระราหูรออยู่นะครับเพราะนั้นต้องระวังเอ่อเกี่ยวกับเรื่องพระราหูว่าพระราหูคือนอกกรอบนอกประเพณีนะครับ
ครับผม อืม
สี่แปดแปดสี่คือคู่ท้าทายกันนะอย่าพูดท้าทายเอาชนะทัดทานกันคู่ทะเลาะวิวาทกันทะเลาะเรื่องอะไรหนึ่งก็คือเรื่องการ
ครับ
การเงิน
เงิน
ครับ
ถูกไหมครับสองคือเรื่องเพื่อนเรื่องคนอื่นเอาเรื่องคนอื่นมาทะเลาะเพราะว่าแปด
ใช่ครับ
ครับ
คือสหัชชะ
ครับ
อ๋อครับผม
อ่านะครับอ่าสี่ นอกจากเป็นอะไรครับเป็นปัตตานีแล้วเป็นอะไรอีก
ปัตตานีอ่า
เป็น
เป็นกรรมะ
ธรรมะ
ทะเลาะกันเรื่องงานงานของใครคนใดคนหนึ่งหรือทำงานร่วมกันไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวัง
ครับผม
นะครับเห็นไหมอ่านะวิธีการแก้ไขนะครับ
ครับผม
แก้เคล็ดหาโอกาสไปปฏิบัติธรรม
อืมปฏิบัติธรรม
ใช่ครับอยู่ห่างไกลกัน
ครับ
นะครับอย่าทำอะไรร่วมกันในช่วงนี้
ไอ้ไอ้ช่วงนี้อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้กันเลยดีกว่านะ
นะ โอเคนะครับต่อไปวิธีการแก้ไขเลยไหม
อ่าแก้ไขเลยครับผม
วิธีการแก้ไขนะครับเนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์มีเกณฑ์ตกมรณะในช่วงกลางเดือน
ครับ อ่าใช่
ทำบุญถวายแสงสว่างนี่แหละที่อาจารย์ยกอาจารย์ดุ๊กยกให้ดูช่วงต้นเดือนนะครับต้องเป็นเทียนคู่ด้วยนะเพราะว่าปัตตานีก็เดี๋ยวไปเจอกับพระราหูอีก
แสงสว่าง อ่าเทียน ครับใช่
นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับต้องทำบุญถวายเทียนพรรษาเทียนคู่ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยนะครับอ่าอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับดาวพระเสาร์จะทับลัคนาดาวพระเสาร์เป็นดาวคาดถึงเป็นกระดุมพระก็ตามนะเรื่องดาวคาดไปหาศึกษาเอานะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะสอนดาวคาดของราศีที่เป็นคนเนี่ยราศีอะไรที่เป็นคนเนี่ยนะครับถ้าเสาร์มาเนี่ยนะครับถือเป็นดาวคาดนะยิ่งเป็นการรีจรเพราะนั้นต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพระเสาร์ทำบุญอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของอะไรสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
ครับ ครับ พระเสาร์สร้างโบสถ์วิหารสิ่งก่อสร้างอิฐหินปูนทรายได้หมดครับ
ทำบุญโลงศพ อ่านะครับ
ใช่
อันนี้นะครับแล้วก็ทำบุญให้คนแก่ก็ได้พระเสาร์นะครับบ้านพักคนชราก็ได้นะครับ
อ่า
อีกดาวหนึ่งคือดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์ตกอริดาวพระศุกร์คือเรือนอะไรลาภะ
ลาภะแล้วก็เป็น
อ่ามีเกณฑ์เงินยังรั่วอยู่พระศุกร์ตกอรินะครับแล้วก็ความรักก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเพราะนั้นทำบุญเกี่ยวกับชำระหนี้สงฆ์นะครับทำบุญถวายน้ำดื่มนะครับหกสถานที่สถานที่ละยี่สิบเอ็ดขวดหรือยี่สิบเอ็ดแพ็คแล้วแต่ท่านแล้วแต่กำลังท่านนะครับทำบุญเกี่ยวกับบ้านพักคนชราบ้านพักเด็กกำพร้านะครับอันนี้นะครับอันนี้คือแก้นะ
ครับ ครับ
แก้
แก้คืออาทิตย์เสาร์ศุกร์ตามที่ผมบอกนะครับ ทีนี้เวลาไปทำเนี่ยเทียนนะแสงสว่างทำในวันอาทิตย์ทำเกี่ยวกับก่อสร้างสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างทำบุญโลงศพทำในวันเสาร์
ครับ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำทำในวันศุกร์ทำบุญบ้านพักคนชราบ้านพักเด็กกำพร้าทำในวันศุกร์
ครับ
ครับ
นะครับทีนี้เสริมให้มันปังขึ้นอะไรที่มันดีให้มันดีขึ้น
อืม เมื่อกี้แก้ไขอันนี้เป็นเสริม
เมื่อกี้แก้ไขอันนี้เสริม
อ่าใช่ครับ
ครับผม
เสริมคือดาวพฤหัสให้มีแสงมากขึ้นอะไรที่มันไม่ดีได้กวนเราไม่ได้นะทำบุญในวันพฤหัสเนี่ยถวายพระไตร
ครับภาพไต
นะครับถวายพระไตรจีวรถวายพระพุทธรูปปางหลวงพ่อโสธรน่ะคือปางสมาธิอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ปางสะดุ้งมารหรือปางบาราวิชัยปางสมาธิต้องสองมือสมาธิอย่างนี้นะอันนี้ปางบาราวิชัยนะครับมือหนึ่งคว่ำมือหนึ่งหงายนะ โอเคนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบวชเป็นเจ้าภาพบวชพระทำอะไรอีกครับก็คือไปบวชพระเองเลยก็ดีนะครับอันนี้คือทำในวันพฤหัสวันพุธทำอะไรถวายหนังสือสวดมนต์
ครับ อืม ครับ
ถวายหนังสือบริจาคหนังสือเรียนนะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องกระดาษชำระนะครับประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ครับผมนะ
โอเคนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
อันนี้ ครับผม
เนาะอ่าเวลา
ของชาวของชาวลัค
หมดพอดี ครับ
ของชาวลัคนาราศีธนูเนาะนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราทั้งสามคนก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามเราด้วยดีเสมอมานะครับผมสำหรับโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีธนูเนาะยังไงก็ลืมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเราเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
ใช่ครับผมครับ ครับ ใช่ใครอยาก ใครอยากดูดวงมีทั้งฟรีมีทั้งเสียเงินติดต่อมาได้ใต้
อ่า
อี พี นี้มีไอดีไลน์มีเบอร์โทรอยู่นะครับติดต่อมากติกาเป็นยังไงถ้าจะฟรีทำยังไงบ้างนะครับ
ใต้ข้างล่างคลิปนี้ โอ้ใช่ครับผม ใช่ อ่าโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เราสามคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่
โอเค
อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ